สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจ ช่องหลังเลนโปรดักชั่นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตำบลปากช่อง อำเภอ จอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับมาเยี่ยมสวน พี่กรอบ พี่กรอบ เอ่อยังยังไม่ได้เรียนสามขอนะครับ ปลูกป่าปลูกต้นไม้ไว้ พอสมควร พื้นที่อำเภอลาดลาดลี เอ้ยไม่ใช่พื้นที่จังหวัดราชบุรีไม้สัก
สวนป่าสำราญทองครับ
โตอยู่ สวนป่าอะไรนะครับ
สวนป่าสำราญทอง
อ๋อโอเค อยู่กับเจ้าของช่องครับเอ้ยไม่ใช่ดิอยู่กับเจ้าของสวน กำลังทำกับข้าว พี่ก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะ
กำลังทำ
เมื่อคืน
แกงปลาหมึก
เมื่อคืนนอนนอนตรงนี้นะครับบรรยากาศดีมากอันนี้ศาลานี้หกพันห้า ต้องขออภัยแฟนเพจผมด้วยนะครับ ที่ อุปกรณ์มัน ยังไม่ครบ อุปกรณ์ไม่ครบเพราะมัน เพราะผมใช้มือถือ Samsung เจ เจ็ด Pro นะครับ
ขวดน้ำไปไหนหมดเอาไปทิ้งหมดแล้วเหรอ
ผมเผาหมดแล้วพี่ขวดน้ำ สวนป่า ของพี่ก๊อฟ ไม้สัก ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงดีนะครับเพราะว่า ทำให้ร่มรื่น มีเครือแล้วนะครับกล้วย หนึ่งเครือสองเครือ สามเครือ สี่เครือ วิธีการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูนะครับ แล้วผมบอกด้วยว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยไว้ใช้ทำอะไร มะฮอกกานี มะฮอกกานี มะฮอกกานีเป็นไม้นอกนะครับ ปลูกแล้วร่มเย็น หรือจะปลูกไว้รั้วรอบรั้วรอบขอบชิดเป็นแดนก็ได้ ถ้าไซส์นี้ล้อมขายก็ ประมาณแล้วแต่เราจะกำหนดราคาครับร้อยหนึ่งก็ได้ ซื้อมาแค่ต้นละห้าบาทสิบบาท เดี๋ยวบอกนะครับว่าแหล่ง กล้าไม้ เป็นหมู่บ้านที่เขาเพาะ อันใหญ่อันดับต้นๆของประเทศ อยู่ที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยๆลำดับ อันนี้ช่องหลังเลนโปรดักชั่น ชื่อรายการ วนเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนะครับการปลูกป่า มะละกอ มะละกอ กฐินเทพาไม่ค่อยเหมาะกับลาดลีเท่าไหร่มันไม่โตเลย แต่ไซส์นี้ถ้าล้อมขายนะ ห้าสิบบาทจะมีคนซื้อไหม ขี้เหล็ก ขี้เหล็กเป็นพืชตระกูลถั่ว ตระกูลเดียวกับพะยูงจามจุรี หรือใบหรือก้ามปู อันนี้น่าจะเป็นมะกล่ำต้นสะเดา อันนี้รู รูอะไรไม่รู้น่าจะเป็นรูแยะ ต้นคูณหรือราชพฤกษ์ หนึ่งในเก้าไม้มงคลที่ ในหลวงรเก้าท่านทรงโปรดมะฮอกกานี ดอกอัญชันทำน้ำดื่มได้ดี หรือ ทาจรทาอะไร แคนาแคนานี่ เป็นไม้โอเคใช้ได้ดอกกินได้ครับ ดอกขาวๆเหมือนแคบ้าน ดอกรักต้นรัก ควรจะปลูกต้นรักไว้ด้วยนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้กี่นาทีแล้วเอ่ย สามนาทีห้าสิบเจ็ดวิ ได้ต่อ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นชงโคฮะ จารย์เปียกบอกว่ากินได้ มันไม่โตเลย เพราะ ลาดลีแห้งแล้งนะครับ ทางด้านนู้นจะเป็นเขา คล้ายๆอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว มีค้างคาวอยู่ มูลค้างคาวหรือขี้ค้างคาว สุดยอดของปุ๋ยเลยนะครับเดี๋ยวผม อี พี ต่อไปแนะนำว่า ทำยังไง ไผ่ไผ่เลี้ยงหวาน ไผ่ก็ควรปลูกไว้นะครับแต่ ที่น่าปลูกที่สุดก็คือไผ่สีสุก หนึ่งในเก้าไม้มงคล เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่า แหล่งซื้ออยู่ที่ไหน เอาควรปลูกไว้นะครับเอาไว้ทำ เผาถ่านกลั่นกลั่นน้ำส้มควันไม้ สี่นาทีห้าสิบสามวิห้าสิบสี่วิห้าสิบห้าวิ เดินได้ต่อ ควรถ่ายสักสิบนาทีนะครับ ได้แต่ผมไม่เดินเพราะว่า มีบ้านหลังนึงที่เขาไม่ต้อนรับผม ทำไมต้องอ่ำ ไม่ใช่อมรินทร์ซะหน่อย ไม่ต้องอ่าด้วย ฝึกพูดนะครับเพื่อนๆ การอ่าการอ่ำนี่คือคือการคิดไม่ต้องอ่ำไม่ต้องอ่า เวลาจะจะนึกจะคิดก็ หยุดสักสองสามวิ หรือนับในใจนะครับห้าสี่สามสองหนึ่ง ทำไมการถ่ายทำต้องมีการ ห้าสี่สามสองหนึ่ง action action แปลว่าการแสดง พุทโธเวลานึกอะไรไม่ออกให้พุทโธเอานะครับ ห้านาทีห้าสิบห้าวิ เลขยังไม่ค่อยสวย อันนี้โซลาร์เซลล์ แค่ ผมสำสำรวจดูแล้วนะครับแถวแถวนี้ปลูกอ้อยปลูกมันกันเหมือนเดิม เพราะคนไทยติด ติดหวาน ติดน้ำตาล น้ำตาลดีไหมดีครับน้ำตาลทางด่วน ให้สำหรับพืชกิน หกนาทีสามสิบสามวิ เดินได้ต่อ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นี่นี่อ้อยไม่รู้ต่อเท่าไหร่ ต่อสามหรือต่อสี่แล้วแต่ ตรงนี้ก็เป็นอ้อยเหมือนกัน แต่แถวนี้เขาไม่เผานะครับเพราะว่ามัน เผาแล้วมันร้อน ก็ดีครับมลพิษจะได้ไม่เกิด หกห้าแปดหกห้าเก้าเจ็ดนาที ขุดบ่อแต่ไม่มีน้ำนะครับ เสียตังค์ฟรีเลยพี่ก๊อฟผม อ่านะอ่าอีกแล้ว ผมชื่อมี่นะครับ อันนี้ช่องผมเอง เงินทุกบาททุกสตางค์ผู้สนับสนุนผมไม่เอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัวนะครับ ผมทำบุญต่อ ผมเป็นคนชอบทำบุญทำทาน แต่ว่าเงินก็ต้องมีติดบัญชีไว้อย่าให้มันขาดอย่าให้มันเกิน มีติดบัญชีไว้ก็ดี มีเงินสดก็ดี นี่ไงอ้อยโอ้หนอเจ็ดเจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าห้า เอ่ออ่ำอีกแล้ว ผมต้องถ่ายไว้สักสิบนาทีนะครับ เดินกลับนี่ก็น่าจะ เป็นนาทีละ ต้นสัก ขี้เหล็ก อันนี้ระยะสองเมตรนะครับสองเมตรยังไงคือเก้านะครับ หนึ่ง สองนี่คือ ไม่รู้อ่ะเก้า เก้า เก้าสั้นเก้ายาวก็คือสองเมตร ไม่เก้าละเมตร ผมเป็นคนเตี้ยนะครับมันก็เลย ขามันสั้นด้วยมันก็เลยก้าวไม่ไม่ดี ไม่เหมือนพี่ตูนเก้าคนละเก้า พี่ตูนบอดี้สแลมเป็นหลานของ ไอดอลที่ผมนับถือก็คือพี่แอด คาราบาวนายยืนยงโอภากุล แปดห้าห้า มันจะถึงสิบนาทีแล้ว ไม่ผมเดินไปตรงนู้นอีก สิบนาทีพอดีทำไมต้องสิบนาที ห้านาทีได้ไหมได้ครับแต่ว่าสิบนาทีดีกว่า ห้านาทีก็คือหนึ่งเพลงของไอดอลผมเหมือนกันพี่เสกโลโซนายเสกสรรสุขพิมายคนโคราช อำเภอพิมายแหละ เก้าสองสี่ เก้าสองห้า นั่นไงเลขสวยด้วย ใกล้สิบนาทีแล้วนะครับเพื่อนๆ เก้าสามหนึ่ง เก้าสามสอง เลขสวย มา มาจบที่ต้นไหนดีเอ่ย ต้นมะฮอกกานีแล้วกัน เก้าสี่หนึ่ง เลขสวยอีก ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใคร ใครใคร่หวยก็ขอให้ถูกหวย ใครใคร่แฟนก็ขอให้มีแฟน ใครใคร่โสดขอให้มีคู่ ขอให้ได้เจอผู้ชายดีๆ สิบนาทีเก้าวิ สวัสดีครับ สิบนาทีสิบห้าวิแล้วกัน สวัสดีครับ